สวัสดีในชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูเปาก็จะพามาทำแบบฝึกหัดต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะทำแบบฝึกหัดไหนกันมาดูเลย อ่าวันนี้นะครับก็จะมาทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดยี่สิบ เหมือนเคยนะครับอ่า ซึ่งแบบฝึกหัดนี้นะครับก็จะอยู่ที่หน้า ห้าสิบสอง นะครับผมอ่าให้นักเรียนทุกคนนะครับหยิบแบบฝึกหัดนะครับแล้วก็เปิดไปที่หน้า ห้าสิบสอง เลยครับ ก่อนที่เราจะทำโจทย์นะครับครูขออธิบายลำดับการดำเนินการของเครื่องหมายนิดนึงนะครับอย่างแรกเลยลำดับแรกเลยถ้าเกิดมันมีวงเล็บนะครับให้เราทำวงเล็บก่อนอย่างที่สองนะครับถ้ามีเครื่องหมายมาพร้อมกันทั้งคูณหารบวกลบโดยไม่มีวงเล็บนะครับให้หนูทำเครื่องหมายคูณหารก่อนโดยทำจากด้านซ้ายไปด้านขวานะครับอันดับสามนะครับก็คือคอยนำทำบวกเครื่องหมายบวกกับลบนะครับโดยทำจากซ้ายไปขวาเช่นกันโอเคเนาะก็คือเรียงลำดับตามนี้เลยลำดับแรกคือถ้ามีวงเล็บให้ทำเลขในวงเล็บก่อนอันดับสองถ้ามีเครื่องหมายคูณหารบวกลบมาพร้อมกันโดยที่ไม่มีวงเล็บให้เราเลือกทำเครื่องหมายคูณหารก่อนโดยทำจากซ้ายไปขวาและอันดับสาม จึงดำเนินการทำบวกกับลบนะครับเดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันว่า เราไปดูโจทย์กันซิว่าโจทย์ของเราเป็นแบบไหนเริ่มเลย นะครับจะเห็นว่าข้อสามนี้นะครับโจทย์ของเราเป็นการบวกหมดเลยอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องมาเลือกการดำเนินการเลยเนาะเพราะเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายบวกหมดเลยซึ่งพอเป็นโจทย์ปัญหาการบวกเหมือนเดิมครับการที่เราจะบวกกันได้ต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันเราก็ต้องไปหาว่าส่วนที่เป็นเลขเก้าเลขสามแล้วก็เลขสี่นะครับจะไปทำส่วนให้เท่ากันจะต้องทำส่วนให้เป็นเลขอะไรอ่าถ้าเราอยากรู้มาดูจากกิจกรรมนี้กันครับ เหมือนเดิมครับเราต้องการรู้ว่าเลขเก้าเลขสามเลขสี่นะครับจำนวนพวกนี้จะเจอกันที่เลขอะไรนะครับให้ฝึกท่องแม่สุคูณเพื่อหาตัวคูณร่วมของทั้งหมดนะครับและครูจะเริ่มที่แม่สามก่อนนะครับเริ่มเลยสาม หนึ่ง สามนะครับสาม สอง หกนะครับสาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สามสิบเป็นสามสิบ สามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสาม สามสิบสองเป็นสามสิบหกอ่าโอเคนะครับต่อไปแม่สี่นะครับช่วยครูท่องก็ได้นะลูกอ่ะสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ แปด สามสอง สี่ เก้า สามหก สี่สิบเป็นสี่สิบ สี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปดต่อไปแม่เก้าบ้างครับ อ่ะ นะครับเก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามหกซึ่งครูเจอและเลขที่มีเหมือนกันนั่นคือเลขอะไรครับเห็นชัดเจนเลยตอนนี้นี่ไงเจอแล้วเลขที่มีเหมือนกันทั้งสามตัวเลยนะครับเจอกันที่เลขสามสิบหกดังนั้นเราต้องทำตัวส่วนให้เป็นเลขอะไรครับเลขสามสิบหกนะครับโอเคดังนั้นนะครับเราไปเปลี่ยนส่วนที่เป็นเลขสามเลขสี่เลขเก้าให้เป็นเลขสามสิบหกกันเพื่อที่ตัวส่วนเท่ากันเราจะได้นำมาบวกกันได้โอเคถ้าพร้อมแล้วไปเปลี่ยนกันเลย อ่าจากเมื่อกี้นะครับที่เราทำกิจกรรมนะครับเรารู้ว่าตัวส่วนเป็นเลขอะไรครับเป็นเลขสามสิบหกนะครับเราก็จะมาทำกันมาเริ่มต้นนะครับครูก็จะเริ่มที่สี่ส่วนเก้านะครับสี่ส่วนเก้านะครับเว้นที่ไว้นิดหนึ่งบวกกับสองส่วนสามครับ อ่าและบวกกับสามส่วนสี่ครับ โอเคเราจะทำให้เป็นส่วนสามสิบหกนะครับโดยเก้าคูณอะไรเป็นสามสิบหกครับก็จะได้ว่าเห็นว่าเก้าคูณสี่ สามสิบหกหนูก็นำสี่มาคูณทั้งเศษและส่วนอ่าต่อไปสามคูณอะไรเป็นสามสิบหกครับก็คือสามคูณเก้านะครับ ขอลบตรงนี้ขยับนิดนึงเนาะเครื่องหมายบวก อืมก็คือสามคูณเก้านะครับก็อ่าอ่าสามคูณสิบสองขออภัยครับสามคูณสิบสองเป็นสามสิบหกไม่ใช่สามคูณเก้าอ่าก็นำสิบสองคูณทั้งเศษและส่วนสุดท้ายนะครับสา อาร์ ซี ดูที่ตัวส่วนนะครับสี่คูณอะไรได้เป็นสามสิบหกครับก็คือสี่คูณเก้านั่นเองนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับพอได้แล้วหนูก็มาคูณมาสี่คูณสี่เป็นเท่าไหร่ครับสี่คูณสี่เป็นสิบหกนะครับก็ได้เป็นสิบหกส่วนด้วยสามสิบหกนะครับบวกกับอ่า ต่อไปนะครับอ่าสองคูณสิบสองนะครับเอาตัวเศษคูณตัวเศษนะครับสองคูณสิบสองได้เป็นยี่สิบสี่นะครับส่วนสามสิบหกนะครับและสุดท้ายนะครับก็บวกกับอ่าสามคูณเก้าเท่าไหร่ครับเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับก็ยี่สิบเจ็ดส่วนเป็นสามสิบหกนะครับตอนนี้จะเห็นว่าส่วนทุกจำนวนนะครับเป็นสามสิบหกหมดแล้วพอได้ส่วนเท่ากันแล้วนะครับนำตัวเศษบวกตัวเศษนะครับโดยส่วนยังคงเดิมไว้นะครับอ่านำตัวเศษทั้งหมดมาบวกกันนะครับส่วนยังคงเดิมไว้นะลูก เรียบร้อยนะครับส่วนคงเดิมไว้นะครับไม่ทำอะไรกับส่วนนะลูกอ่าบวกนะครับสิบหกบวกยี่สิบสี่แล้วก็บวกกับยี่สิบเจ็ดอ่าบวกกันสามตัวเลยนะครับอ่าหกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่ง สองบวกสองเป็นสี่บวกทดหนึ่งเป็นเอ่อบวกหนึ่งเป็นห้าทดหนึ่งเป็นหกก็แสดงว่าได้เป็นหกสิบเจ็ดนะครับหกสิบเจ็ดส่วนสามสิบหกนั่นเองซึ่งจะเห็นว่ามันเป็นจำอ่ามันเป็นเศษเกินนะครับเราสามารถแปลงเป็นจำนวนคละได้นะครับก็หรือนะครับหรือเท่ากับนะครับ อืม นะครับสามสิบหก หนึ่ง สามสิบหกถ้าสามสิบหก สองเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองใช่มันเกินนะครับได้แค่หนึ่งครั้งนะครับสามสิบหก หนึ่ง สามสิบหก ขาดอีกเท่าไหร่จะถึงหกสิบเจ็ดนะครับก็เอาหกสิบเจ็ดตั้งลบสามสิบหกเลย เจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง หกลบสามเหลือสามก็ขาดอีกสามสิบเอ็ดแน่นอนนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นจำนวนคละได้คือหนึ่ง สามสิบเอ็ดส่วนสามสิบหกครับเพียงแค่นี้ก็เสร็จข้อที่สามแล้วโอเคนะครับอ่าครูขอไปต่อข้อต่อไปนะ ก่อนที่จะทำข้อต่อไปนะครับขอทบทวนความรู้เก่านิดนึงนะครับก็คือค่าการคูณจำเศษส่วนนะครับก็คือนำเศษคูณกับเศษแล้วก็นำส่วนคูณกับส่วนนะครับโอเคเมื่อทบทวนแล้วไปดูข้อตัดต่อไปครับ โอเคข้อต่อไปนะครับเราจะใช้ความรู้เรื่องการคูณที่ครูบอกเมื่อกี้นี้ก็คือถ้าเป็นการคูณเศษส่วนนะครับก็คือนำตัวเศษคูณตัวเศษและนำตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนั่นเองโอเคนะครับเดี๋ยวครูจะนำตัวเลขมาเขียนอ่ะเริ่มต้นนะครับครูจะเล่ามาเลยอันนี้ก็เป็นสิบส่วนยี่สิบเอ็ดนะครับการคูณไม่จำเป็นต้องทำให้ส่วนเท่ากันนะครับครูบอกแล้วว่าการทำให้ส่วนเท่ากันทำเฉพาะการบวกและการลบเท่านั้นนะครับอ่าตัวกลางนะครับมันเป็นจำนวนคละนะครับครูขอแปลงจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อนอ่าหนูแปลงเลยห้าคูณจำนวนนับด้านหน้าครับห้าคูณหนึ่งเป็นห้าบวกเศษด้านบนนะครับก็เป็น บวกสองก็จะได้เป็นเจ็ดส่วนห้านะครับแล้วก็คูณกับห้าส่วนสิบสี่นะครับโอเคก่อนที่จะคูณนะครับเศษส่วนตัวไหนตัดได้ให้เราตัดเลยครับอ่ะดูเช่นอ่ะแม่เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดตัดกันได้อ่ะตัดเลยครับห้า หนึ่ง ห้าตัดกับห้า หนึ่ง ห้าอ่าได้อีก มีไหมอีกไหมครับมีอีกไหมลูกอ่ะสิบสี่กับสิบกับสิบสี่ใช้แม่สองทอนได้นะครับสอง สองหารสิบได้ห้าครั้งและสองหารสิบสี่ได้เจ็ดครั้งโอเคน่าจะหมดแล้วนะครับเราก็ดูเศษด้านบนเหลืออะไรบ้างอ่าอันนี้เหลือเป็นห้า หนึ่ง หนึ่งอ่าก็เป็นห้าคูณหนึ่งคูณหนึ่งข้างล่างเหลือเลขอะไรบ้างเหลือเลขสามเลขหนึ่งเลขเจ็ดอ่าที่ทอนเรียบร้อยแล้วก็เป็นสามคูณหนึ่งคูณเจ็ดเรียบร้อยแล้วครับอ่าหนูก็จะได้ค่าเป็นห้าคูณหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้เป็นห้าส่วนข้างล่างครับสามคูณหนึ่งก็เป็นสามใช่ไหมลูกสามคูณเจ็ดก็ได้เป็นยี่สิบเอ็ดแสดงข้อนี้ตอบว่าเป็นเศษห้าส่วนยี่สิบเอ็ดเรียบร้อยแล้วครับ อ่าเดี๋ยวไปดูหน้าถัดไปนะครับ อ่า หน้าถัดไปนะครับเปิดไปที่หน้าห้าสิบสามนะครับอ่าจะเสร็จแล้วหน้าห้าสิบสามหน้าสุดท้ายของเราแล้วครับ อ่าก่อนที่จะทำข้อนี้นะครับทบทวนความรู้เรื่องการหารเศษส่วนนิดนึงนะครับเหมือนเดิมครับการหารเศษส่วนนะครับถ้าเศษส่วนหารเศษส่วนนะครับก็คือให้เศษส่วนที่เป็นตัวตั้งอยู่เหมือนเดิมเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะครับและตัวหารนะครับก็คือกลับเศษเป็นส่วนและกลับส่วนเป็นเศษนั่นเองโอเคนะครับไปดูข้อถัดไปครับ อ่าสำหรับข้อนี้นะครับการดำเนินการจำที่ครูบอกตอนแรกได้ไหมถ้าเกิดมีวงเล็บให้เราทำในวงเล็บให้เสร็จก่อนใช่ไหมโอเคนะครับถ้ามีวงเล็บให้ทำในวงเล็บให้เสร็จก่อนนะครับอ่ะเราจะเริ่มกันเลย เอาวงเล็บมาทำก่อนนะครับอ่ะดูนะครับ ถ้ามีวงเล็บต้องทำวงเล็บก่อนนะครับ โอเค อันไหนตัดได้ตัดเลยครับอ่ะดูนะครับ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สาม สิบห้า อ่าแปดกับสิบสองนะครับเศษกับส่วนตัดได้โดยใช้แม่สี่ทอนนะครับแม่สี่ตัดนะครับสี่หารแปดอีกครั้งครับสองครั้งสี่หารสิบสองได้สามครั้งเรียบร้อยแล้วครับอ่าดูซิตัวเศษเหลือหนึ่งคูณสองนะครับ ส่วนตัวส่วนนะครับเหลือสามคูณสามนะครับอ่าเรียบร้อยครับ ก็จะได้เป็นหนึ่งคูณสองเท่ากับสองนะครับแล้วก็สามคูณสามเป็นเก้าก็จะได้เป็นเศษสองส่วนเก้านะครับในวงเล็บได้ค่าเป็นเศษสองส่วนเก้าอ่ะแล้วเรามาตั้งเหมือนเดิมลูก สิบสี่ส่วนสี่สิบห้านะครับ หารด้วยคำตอบในวงเล็บเราได้แล้วเนาะเป็นเศษสองส่วนเก้านะครับ อ่าการหารนะครับเหมือนเดิมครับให้ตัวตั้งอยู่เหมือนเดิมลูก เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณและกลับเศษกับตัวหารนะครับกลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษเศษสองส่วนเก้ากลับเป็นเก้าส่วนสองนะครับถ้าตัดได้หนูตัดเลยลูกมาดูอ่าเก้า หนึ่ง เก้า เก้า ห้า สี่สิบห้าตัดได้อ่าสอง หนึ่ง สอง สอง เจ็ด สิบสี่เรียบร้อยตัวเศษเหลือเป็นเลขเจ็ดคูณเลขหนึ่งตัวส่วนเหลือเป็นเลขห้าคูณเลขหนึ่งแน่นอนครับเจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด ห้าคูณหนึ่งเป็นห้าซึ่งมันเป็นเศษเกินสามารถเปลี่ยนเป็นจำนวนคละได้ก็คือเอาห้าหารเจ็ดอีกครั้งครับห้า หนึ่ง ห้านะครับและเหลือเศษสองเรียบร้อยแสดงว่าคำตอบของเราก็ตอบเจ็ดส่วนห้าหรือเป็นจำนวนคละคือหนึ่งเศษสองส่วนห้าเรียบร้อยแล้วเราก็ได้คำตอบข้อห้าเป็นไงไม่ยากใช่ไหมครับ และมาถึงข้อสุดท้ายของ ใบงานหน้านี้นะครับคือข้อหกนั่นเองอ่า ก่อนอื่นหนูดูเครื่องหมายก่อนมันคือเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายหารใช่ไหมซึ่งครูบอกแล้วว่าถ้าเกิดเครื่องหมายบวกเครื่องหมายหารมาพร้อมกันนะครับให้หนูดำเนินการเป็นเครื่องหมายแล้วก่อนครับอ่าเป็นเครื่องหมายคูณหารก่อนเครื่องหมายบวกลบใช่ไหมแสดงว่าหนูต้องทำการหารก่อนนะครับถ้าไม่มีวงเล็บมาแบบนี้นะครับอ่าโดยครูจะหยิบเก้าส่วนสิบสี่มาทำก่อนเลยอ่าดูนะเก้าส่วนสิบสี่นะครับหารอยู่กับตัวนี้ขอแปลงเป็นจำนวนเออขอแปลงเป็นจำนวนค้าตัวนี้แปลงเป็นเศษเกินก่อนนะครับเจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ดบวกอีกห้าเป็นเท่าไหร่ครับเป็นสิบสองก็เป็นสิบสองส่วนเจ็ดนะครับโอเคนะครับตัวตั้งอยู่เหมือนเดิมลูกตัวตั้งอยู่เหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณและกลับเศษเป็นส่วนกับที่ตัวหารนี่นะอันนี้คือตัวหารสิบสองส่วนเจ็ดกลับเป็นเจ็ดส่วนสิบสองถ้าไหนตัดกันได้ตัดเลยลูกอ่ะดูซิอ่ะเจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ดนะครับเจ็ด สอง สิบสี่ตัดกันได้อ่ะเศษกับส่วนตรงไหนตัดได้อีกครับอ่ะจะเห็นว่าเก้ากับสิบสองมีแม่ที่ทอนได้คือแม่สามนั่นเองอ่ะสาม สาม เก้าอ่ะแม่สามหารสิบสอง สาม สี่ สิบสองโอเคตัวเศษได้เป็นเท่าไหร่ครับตัวเศษได้เป็นสามคูณหนึ่ง ตัวส่วนได้เป็นสองคูณสี่ จะได้เป็น สามส่วนแปดนะครับ โอเค ตรงนี้ก้อนนี้เราได้แล้วนะครับก้อนนี้เราได้เป็นสามส่วนแปดนะครับนี่ก้อนนี้นี่ก้อนนี้เราได้แล้วเป็นสามส่วนแปดนะครับเราคิดเรียบร้อยแล้วเราแค่นำสามส่วนแปดไปบวกกับอะไรครับไปบวกกับเจ็ดส่วนหกอ่าเราแค่นำสามส่วนแปดนะครับจำอันนี้นะอ่าแค่นำเจ็ดส่วนหกเนี่ยมาบวกกับสามส่วนแปดอ่านะครับซึ่งการบวกแน่นอนนะครับการบวกเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันซึ่งหนูต้องไปดูว่าหกและแปดนะครับเราจะแปลงให้เป็นจำนวนใดนะครับถ้าอยากรู้ไปดูกิจกรรมต่อไปครับ โอเคนะครับขอแก้นิดนึงนะนี้เป็นเลขแปดนะครับอ่าการเราต้องมาหาตัวคูณร่วมของหกและแปดนะครับเพื่อที่จะได้ทำว่าตัวส่วนเราต้องแปลงให้เป็นจำนวนใดอ่าเราดูซิว่าหกกับแปดจะเจอกันที่เลขอะไรนะครับมาดูที่แม่หกก่อนนะครับอ่ะครูท่องแม่หกก่อนหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สาม หก หก เจ็ด สี่ สอง หก แปด สี่ แปด หก เก้า ห้า สี่อ่าประมาณนี้ครับส่วนแม่แปดนะครับอ่าแม่แปดนะครับ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สาม สองมันเจอกันลูกนี่เห็นว่ามันเจอกันที่แม่อะไรครับแม่นี้เลยนี่ตัวนี้เลยจำนวนนี้เลยครับคือเลขยี่สิบสี่นั่นเองแสดงว่าหกและแปดนะครับเจอกันที่เลขยี่สิบสี่ดังนั้นเราจะแปลงส่วนที่เป็นหกและแปดให้เป็นเลขยี่สิบสี่กันโอเคเมื่อรู้แล้วเราไปแปลงกันเลย อ่าครูขอต่อจากเมื่อกี้นะครับจากเมื่อกี้นี้เราได้เป็นเจ็ดส่วนหกหารด้วยอะไรครับเออขอโทษครับเจ็ดส่วนหกบวกกับอะไรครับบวกกับสามส่วนแปดใช่ไหมลูกเออเจ็ดส่วนหกบวกสามส่วนแปดนะครับดังนั้นนะครับครูก็จะแปลงนะครับให้เป็นส่วนอะไรครับที่เราคิดไว้เมื่อกี้นี้เป็นส่วนยี่สิบสี่นะครับ โอเคหกคูณอะไรเป็นยี่สิบสี่ครับหกก็คูณสี่นะครับก็คูณทั้งเศษและส่วนแปดคูณอะไรเป็นยี่สิบสี่ครับก็คูณสามทั้งเศษและส่วนนะครับอ่ะก็จะได้เป็นเท่าไหร่นะครับก็จะได้เป็นดูนะครับอ่าเจ็ดคูณสี่เท่าไหร่ครับเจ็ด สี่ ยี่สิบแปดนะครับเป็นยี่สิบแปดส่วนยี่สิบสี่นะครับบวกกับสามคูณสามเป็นเท่าไหร่ครับสามคูณสามเป็นเก้านะครับเป็นเก้าส่วนยี่สิบสี่นะครับเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับให้หนูจับตัวเศษบวกตัวเศษได้เลยครับอ่าเราก็จะได้เป็นเท่าไหร่นะครับเราก็จะได้เป็นยี่สิบแปดบวกเก้านะครับส่วนคงเดิมนะครับส่วนไม่ต้องบวกนะครับส่วนเป็นยี่สิบสี่นะครับอ่ายี่สิบแปดบวกเก้าเป็นเท่าไหร่ครับยี่สิบแปดบวกเก้าเป็นสามสิบเจ็ดนะครับส่วนยี่สิบสี่โอเคนะครับแต่มันเป็นเศษเกินเราสามารถแปลงเป็นจำนวนคละได้นะครับยี่สิบสี่คูณอะไรใกล้เคียงสามสิบเจ็ดได้กี่ครั้งครับยี่สิบสี่ หนึ่ง ยี่สิบสี่ถ้ายี่สิบสี่ขอสองมันเป็นสี่สิบแปดเกินอ่ายี่สิบสี่ หนึ่ง ยี่สิบสี่ขาดอีกเท่าไหร่จะถึงจะครบสามสิบเจ็ดครับขาดอีกสิบอะไรครับ สิบสาม นั่นเอง โอเค ข้อ หก ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือคำตอบก็ตอบว่า สามสิบเจ็ด ส่วน ยี่สิบสี่ หรืออีกคำตอบหนึ่งก็คือเปลี่ยนเป็นจำนวนคละแล้วก็ได้เป็น หนึ่ง สิบสาม ส่วน ยี่สิบสี่ นั่นเอง โอเคนะครับ มันก็อาจจะมันก็จะเป็นเรื่องที่ยากนิดนึงเนาะ เพราะมันเป็นเหมือนโจทย์ปัญหาละคนที่มีทั้งเครื่องหมายบวก เครื่องหมายหาร เครื่องหมายคูณที่มาพร้อมกัน ก็ทำให้เราคิดหลายขั้นตอนนิดนึงนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำการบ้านมาส่งด้วยนะครับ โอเค ดูแลรักษาสุขภาพนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบาย